只此今生就这样已足够。
ตอนที่สองร้อยยี่สิบสอง สี่ศึกเป่ยเหลียง สี่ กลางม่านรัตติกาล ขบวนรถม้าลอบเข้าเมืองเหลียงโจว ผ่านกำแพงเมืองซึ่งมีกฎห้ามสัญจรยามวิกาลได้อย่างไร้อุปสรรค เขาชิงเหลียงเปิดประตูพิธีการต้อนรับ จวนเป่ยเหลียงอ่อง เปิดประตูต้อนรับเหมือนดังต้อนรับราชันเสนาบดี รถม้าทั้งหมดสามคัน ครอบครัวของหลวงจีนจีวรขาว รวมถึงหลวงจีนน้อยอู่นั้นเปยด้วยรวมสี่คน โดยสารในรถม้าคันหน้าสุด ไปอี้เมธีบัวขาว หานกุ้ยเจ้าอารามชิงซันเขาบูตึง และชิงซินศิษย์ของหานกุ้ยนั่งในรถม้าคันที่สอง คันสุดท้ายมีฉางซุย สี่หวง และคนอื่นๆจากสถานศึกษาสร้างอิน ทางเขาชิงเหลียงมีสีเว่ยสงนำคนกลุ่มใหญ่ออกจากประตูมาคอยต้อนรับอาคันตุกะสำคัญ ด้านหลังซ่งต้งเหมิงรองขุนพลบัญชาการเป่ยเหลียงเต้า เป็นเคอชิงที่ปรึกษาซึ่งมายืนต้อนรับอย่างสงสัยใคร่รู้ บัดนี้ เรือนรับรองไหวกุยของซ่งต้งหมิง ได้รับการยกย่องว่าเป็นประตูมังกร ส่วนอุทยานอูถงที่สีเฟิ่งเหนียนเคยพัก ได้รับการเรียกขานว่าหอหง เพียงพอให้เห็นถึงฐานะอันพิเศษในแวดวงขุนนางเป่ยเหลียงของซ่งต้งหมิง ผู้ที่นับได้ว่ามาท่องสถานที่ซึ่งเคยมาเยือน มีเพียงหลี่ตงซีและหลวงจีนน้อยอูหนันเป่ย หลี่ตงซีตาดี เพียงพริบตาก็มองเห็นซ่งอีพ่อบ้านของจวนอ๋อง จึงรีบวิ่งข้ามไปทักทาย ซ่งอีที่ทำงานในจวนอ๋องมาเกินครึ่งชีวิต พอเห็นแม่นางน้อยก็ยินดีจากใจจริง ซ่งอีชายชาราคล่ำคลือ ที่คนนางเหลียงโจวลอบมอบฉายาให้ว่ายมบาลหน้าเย็นชา ถึงกับแย้มยิ้มออกมาเป็นครั้งแรก อาจเป็นเพราะไม่คุ้นชินกับการต้อนรับอาคันตุกะด้วยรอยยิ้ม ซ่งอีจึงยิ้มอย่างแข็งทื่อ กล่าวว่าพรุ่งนี้จะพาหลี่ตงซีไปร้านเครื่องประทินโฉมด้วยตัวเอง ทำเอาแม่นางน้อยดีใจแทบแย่ ลู่เฉิงเยี่ยนและหวังชูตงไม่ได้ปรากฏตัว เนื่องเพราะสถานะว่าที่ชายาของทั้งสอง ออกมาต้อนรับอาคันตุกะออกจะผิดมารยาทพิธี สีเว่ยสง ทักทายหลวงจีนจีวรขาวและเมธีบัวขาวแล้วก็มาถึงตรงหน้าพวกฉางซุย ฉางซุยชูน้ำเต้าสุราว่างเปล่าขึ้นเขย่าไปมา ยิ้มแล้วเอ่ยว่า สุรามดเขียว ไม่มากไม่น้อย วันละหนึ่งขวด กิจการทางบ้านของศิษย์น้องหญิงใหญ่โต แบบนี้คงไม่มีปัญหากระมัง สีเว่ยส่งพยักหน้า ดื่มสุรานั้นไม่มีปัญหา แต่ศิษย์พี่จำไว้ว่ายามดึกสงัด ห้ามไปดื่มที่ริมทะเลสาบสดับคลื่น หากร่วงตกน้ำไป จะกลายเป็นอาหารเลี้ยงปลาแล้ว จิ้นเป่าซื่อสองตารื้นแดง ร้องเรียกว่าศิษย์พี่ น้ำเสียงออกจากสะอึกสะอื้น สีเว่ยสงยิ้มและเอ่ยเสียงอ่อนโยน ไม่ได้เจอกันไม่กี่ปี ก็เติบใหญ่เป็นแม่นางแล้ว ให้ศิษย์พี่เป็นแม่สื่อให้สักครั้งดีหรือไม่ บุรุษเป่ยเหลียงเรา แม้ว่าเป็นบุรุษหยาบกระด้างยากจนข้นแค้นกินทรายเหลือง ไม่อาจเทียบบัณฑิตมีความรู้ของจงหยวน แต่คบหานานเข้า ก็จะรู้ว่าแบกรับภาระได้ดีกว่าบัณฑิตที่จะรดผู้การดังมีเทพสถิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุรุษทางชายแดน ขี่อาชาดี พกดาบดีและดื่มสุราร้อนแรงที่สุด สังหารพวกป่าเถื่อนเปยมัง คิดว่าต้องรสนิยมของศิษย์น้องแน่ จิ้นเป่าซื่อกอดแขนสีเว่ยส่งไว้ ยิ้มอย่างประจบเอาใจ ศิษย์พี่ไม่ได้แต่งให้ผู้ใด ข้าจะรีบร้อนไปทำไม สีเว่ยสงหันหน้าไปทักทายสี่ห่วง สื่อหมาชาติและหลิวตวนเมา ไม่ได้พูดสิ่งใดมาก เพียงแค่เรียกว่าศิษย์พี่ศิษย์น้องเท่านั้น หลวงจีนจีวรขาวยืนข้างกายภรรยาตนเอง มองไปอี้และซ่งต้องหมิงสนทนากันดังสนิทสนมกันมานาน คนหนึ่งเป็นเจินเหรินแห่งเต๋าที่ฮ่องเต้พระองค์ก่อนทรงเห็นสำคัญ อีกคนเป็นปัญญาชนซึ่งเดิมทีมีหวังเป็นขุนนางสูงสุดในราชสำนักหลี่หยาง แต่หลี่ตังซินหลวงจีนจีวรขาวผู้ครองวัชราสูงสุด หวนนึกถึงการสนทนาลับของตนกับเมธีบัวขาว พลันรู้สึกเหนื่อยใจ อดถอนหายใจออกมาไม่ได้ ไม่สนใจไปอี้และซ่งต้องหมิงอีก เดินไปยังด้านหลังของจวนเป่ยเหลียงอ่อง มองประเมินทัศนียภาพสี่ทิศรอบด้าน เหล่าที่ปรึกษาที่ทำงานในประตูมังกร ตั้งแถวกลูกันเข้ามาถึงข้างกายหลี่ตังซิน อาจเป็นเพราะซ่องต้องหมิงกำชับไว้แล้ว เจ้าหน้าที่ขุนนางที่เลื่อมใสหลวงจีนจีวรขาวมานานจึงไม่กล้าเอ่ยปากตีสนิท ต่างเข้ามาแนะนำตัวอย่างนอบน้อม หลวงจีนจีวรขาวยิ้มพลางพยักหน้าให้แต่ละคนเล็กน้อย นับว่าตอบแทนคืนด้วยมารยาทแล้ว แต่ละคนต่างไม่รู้สึกว่าหลี่ตังซินวางมาก นอกจากนี้ ที่ปรึกษาแต่ละคนยังให้ความสนใจต่อหานกุ้ยเจ้าอารามชิงซัน เข้ามาขอความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพของเต๋าจากหานกุ้ย ซ่งอีพาหลวงจีนจีวรขาวและภรรยาไปยังเรือนรับรองหลังหนึ่ง ส่วนหลี่ตงสีและอูหนันเป่ย ก่อนหน้านี้ปลีกตัวไปตลอนอย่างคุ้นเคยกับสถานที่แล้ว ตลอดทางเมื่อพบเห็นสาวใช้คนใด หลี่ตงซีอาศัยความจำเรียกว่าพี่สาวและเรียกชื่อได้อย่างแม่นยำ ส่วนสาวใช้บนเขาชิงเหลียงต่างจดจำแม่นางน้อยได้ หลี่ตงซีที่ซื่อจือเตี้ยนเซี่ยในตอนนั้นเห็นเหมือนน้องสาวแท้ๆ นิสัยใจคอก็ดี ไม่ให้ชอบคงยาก ไปอี้และพวกฉางซุยติดตามสีเว่ยสงและซ่องต้งหมิงมาถึงเรือนรับรองกลางเนินเขา กล่าวว่าเป็นเรือนรับรองของรองขุนพลบัญชาการ แต่อันที่จริงเป็นกลุ่มเรือนเตี้ยๆสร้างเรียงรายไปตามเนินเขา ซ่งต้งหมิงรองขุนพลบัญชาการ หนึ่งคนผนวกกับที่ปรึกษาอีกสามสิบกว่าคน จัดการบริหารข้อราชการและกินอยู่หลับนอนที่นี่ เจ้าหน้าที่ขุนนางบ่น ซึ่งทำหน้าที่เหมือนขุนนางหวงเหมินในราชสำนักหลีหยาง ต่างถอยออกไปอย่างรู้จักสถานการณ์ ต่างคนต่างกลับเรือนของตนเอง เพื่อจัดการธุระการงานต่อไป สุดท้ายภายในห้อง มีเพียงสีเว่ยสงที่นั่งรถเข็น ซ่งต้องหมิง ไปอี้และพวกฉางซุยจากสถานศึกษาสร้างอิน สีเว่ยสงออกปากเข้าประเด็นโดยตรง เป็นดังที่เมธีบัวขาวคาดการ สถานการณ์การรบทางตะวันตกไม่เป็นผลดีต่อเปยเหลียงของเรา ท่านอ๋องเดินทางไปหลิวโจวด้วยตนเองแล้ว จากข่าวที่ส่งมาล่าสุดช่วงเช้า ทัพม้าที่ประจำในเขตเหลียงโจวทั้งหมดต่างได้รับคำสั่ง เริ่มเคลื่อนกำลังอย่างเร่งด่วน นอกจากทหารม้า หกพัน นายจากสองกองพล ซึ่งเดิมทีก็ประจำการทางตะวันตกของเหลียงโจวรอคอยอยู่กับที่ ไม่จำเป็นต้องเคลื่อนกำลังแล้ว ตอนนี้กำลังพลที่ติดตามท่านอ๋องและแปดร้อยทหารอาสาม้าขาว คือกองพันทัพม้าเหยี่ยวมงกุฎของหลัวหงไฉซึ่งตอนนั้นอยู่ใกล้เขาบูตึง ยังมีทหารม้าอีก สองพันสามร้อย นายของสองนายกอง ส่วนทัพม้าอื่นๆของเหลียงโจว หน่วยที่อยู่ใกล้ที่สุด กว่าจะไปถึงชายแดนระหว่างเหลียงโจวและหลิวโจวก็ช้ากว่าท่านอ๋องไปหนึ่งวัน ช้าที่สุดก็สี่วัน สีเว่ยสงชะงักไป เอ่ยด้วยสีหน้าหนักอึง ไม่ขอปิดบัง หวังซุยนำทัพม้าเป่ยหมังห้าหมื่นโจมตีจี้เป่ยและเมืองเหิงสุยแล้ว จากนั้น ทัพม้าเป่ยหมังที่เผชิญหน้ากับสองเหลียวของหลีหยางกลุ่มนี้ ห่อตะบึงไปยังประตูใหญ่ทางตะวันออกของโยโจ เพื่อร่วมมือกับทัพใหญ่ในปากน้ำเต้าของหยางหยวนจาน คิดตีครึ่งหนึ่งของโยโจในรวดเดียว สีหวงเอ่ยเชื่องชาว่า ทหารราบโยโจของเยียนหวนหลวนแม่ทัพใหญ่ ต่อให้แบ่งกำลังส่วนหนึ่งขึ้นไปสนับสนุนเมืองด่านเสียกวง แต่ที่โยโจ เดิมก็มีทัพม้าสามหมื่นรักษาการแนวป้องกันเส้นสุดท้ายที่ปากน้ำเต้าและแนวพรมแดนตะวันออก ไม่ยากละมั้ง สีเว่ยสงยิ้มขมขื่น เดิมทีก็เป็นแบบนี้ แต่สองหัวเรือใหญ่ที่มีความคิดแปลกประหลาดของพวกเรา ยืนกรานให้ทัพม้าโยโจสามหมื่นนายจากเหอโจขึ้นเหนือไปนอกปากน้ำเต้า ยิ่งกว่านั้นกระทั่งทัพอาชามังกรต้าเซียหนึ่งหมื่นนาย และทัพม้ากรอหนักอีกสองกองพล ก็ออกจากที่ประจำการ เร่งรุดไปนอกปากน้ำเต้าแล้ว ดังนั้น ตอนนี้ไม่ใช่แค่หูโถขับขันอันตราย อันที่จริงด้านหลังของด่านไหวหยาง เมืองฐานที่มั่นหลินเหยาและเทียฟูหลิงก็เท่ากับว่างเปล่าแล้ว ผนวกกับตอนนี้ ทัพม้าในเขตเหลียงโจต่างเร่งรุดไปช่วยดับเพลิงที่หลิวโจ ทันทีที่เมืองหูโถสูญเสียการป้องกัน เหลียงโจก็ตกอยู่ในสภาวะน่าหวาดหวั่น กำลังทหารที่มีอยู่ในมือของสองผู้บังคับการทัพม้าประจำด่านชายแดน อย่างเหอจ้งฮูกับโจคัง และรองผู้บังคับการทัพทหารราบอย่างกู้ต้าจู่ เด่นชัดว่าไม่เพียงพอจะดำรงสถานการณ์หากเมืองหูโถแตกพ่าย ดังนั้น เฉินอินฉุยรองผู้บังคับการทัพทหารราบ นำทหารราบสามหมื่นไปยังเหลียงโจแล้ว สีหน้าสีหวงวูบไหวเล็กน้อย เริ่มคำนวณผลได้ผลเสียในใจ น้ำเต้าของฉางซุยเติมสุรามดเขียวไว้เต็มแล้ว ดื่มเพียงลำพังจนลืมสิ้นทุกอย่าง ซ่งต้งหมิงนั่งหลังตรง ไปอี้เมธีบัวขาวรีตา ไม่ทราบคิดสิ่งใดอยู่ สีเว่ยสงเอ่ยเสียงหนักแน่นว่า ตอนนี้ได้แต่หวังว่าหลิวโจจะไม่พ่ายแพ้ ขณะเดียวกันก็ไม่อาจสูญเสียด่านไหวหยาง อย่างนี้เปยเหลียงจะเปิดศึกล้อมสังหารอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในปากน้ำเต้าได้อย่างราบรื่น ไม่อย่างนั้น แม้ว่าจะกำชัยชนะครั้งใหญ่ที่ปากน้ำเต้า แต่ด่านไหวหยางถูกยึด และทั้งสองฝ่ายต้องหนึ่งต่อหนึ่งเข้าแลกเปลี่ยนกำลังกัน พวกเราก็แบกรับไม่ไหว ถึงอย่างไร เปยเหลียงก็แค่กำลังในพื้นที่สู้รบกับกำลังของแผ่นดิน เปยหมั่งสิ้นเปลืองได้ แต่พวกเราสิ้นเปลืองไม่ไหว สีหวงเอ่ยเสียงเบาว่า แบบนี้แสดงว่าทัพสนับสนุนของท่านอ๋อง จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์การรบที่หลิวโจได้หรือไม่ก็สำคัญ ฉู่ลู่ซันผู้พิทักษ์แดนเปยเหลียงจะรักษาการเมืองหูโถ อีกทั้งด่านไหวหยาง เมืองฐานที่มั่นหลินเหยา และเถี่ยฝูหลิงซึ่งเป็นแนวรบแรกของด่านชายแดนเปยเหลียงได้หรือไม่ก็สำคัญ หยวนจั่วจงผู้บังคับการทัพม้าและทัพม้าโยโจ จะสกัดอีกทั้งเขมือบทัพใหญ่เปยหมังยี่สิบกว่าหมื่นในปากน้ำเต้าได้หรือไม่ก็สำคัญ สีหวงเอ่ยซ้ำอีกครั้ง เป็นไหนว่าเปยเหลียงวางเดิมพันอยากชนะแบบนี้ เป็นห่วงโซ่เชื่อมต่อกัน ทุกข้อต่อไม่อาจเกิดข้อผิดพลาดครั้งใหญ่ ไม่เช่นนั้นจะจบลงด้วยความพ่ายแพ้ทั้งกระดาน ฉางซุยปาดเช็ดคราบสุราตรงมุมปาก ยิ้มพลางถามว่า เช่นนั้น ข้าแค่ถามสถานการณ์ของสมรภูมิปากน้ำเต้าที่เปยเหลียงมั่นใจที่สุด ที่นั่นมีทัพอาชามังกรต้าเสียของหยวนจั่วจง ผนวกกับทัพม้าเกราะหนักที่เป็นมังกรวิเศษเห็นหัวแต่ไม่เห็นหางมายี่สิบปี รวมกับทัพม้าโยโจของเถียนเหิงและอี้หลวนเต่า จะจับหยางหยวนจ้านตะภาพเท่าในโอ่งตัวนี้ มีความมั่นใจกี่ส่วนกันแน่ สีเว่ยสงยิ้มและยื่นฝ่ามือออกข้างหนึ่ง ฉางซุยนวดคาง ถอนหายใจแล้วเอ่ยว่า แค่ห้าส่วนเองหรือ อย่างนั้นก็ไม่ได้การ ข้าต้องหาทางหนีทีไล่ให้ตนเองเสียแล้ว ไม่อย่างนั้นบั้นท้ายนั่งเก้าอี้ตัวนี้บนเขาชิงเหลียงยังไม่ทันอุ่น ก็อาจได้ยินเสียงเกือกม้าเหล็กของพวกป่าเถื่อนเป่ยมังแล้ว สีเว่ยสงพลิกฝ่ามืออย่างเชื่องช้า ไปอี้ยกยิ้มมุมปาก ฉางซุยถลึงตาใส่ ศิษย์น้องสี เจ้าล้อข้าเล่นหรือ สีเว่ยสงยิ้มเล็กน้อยแล้วเอ่ยว่า กำลังพลสกัดที่ปากน้ำเต้าแม้ว่ามีจำนวนไม่มาก แต่ดีชั่วก็เป็นกองกำลังที่ท่านพ่อข้าสั่งสมมาเกินครึ่งชีวิต ถ้าหากยังรบไม่ชนะ เปยเหลียงจะเอาความมั่นใจที่ไหนมาประจันหน้ากับทัพใหญ่ร้อยหมื่นของเปยมัง ฉางซุยหัวร่อทันที อย่างนั้นให้ข้าไปเมืองด่านเสียกวง ศิษย์น้อง ให้ข้าบัญชาการทัพม้ากรอหนักสักกองพลได้หรือไม่ สีเว่ยสงยิ้มเย็นชาเอ่ยว่า หากศิษย์พี่เลิกสุราได้ ข้าก็ตกลง ฉางซุยเอ่ยยังไม่พอใจ อย่างนั้นก็ช่างเถอะ จู่ๆสีหวงก็ขมวดคิ้วแล้วเอ่ยว่า ได้ยินมาว่าทางเปยมังก็ทำเต็มที่ ตั้งทัพม้าเกราะหนักกระโจมหลวง ในนามของสองราชสกุลเยลี่กับมู่หลง สีเว่ยสงเอ่ยเสียงเบาว่า ไม่เกี่ยวข้องกับปากน้ำเต้า เมื่อครู่ข้าได้ข่าวจากชายแดนว่า กองพลหนึ่งเร่งรุดไปหลิวโจวแล้ว นี่คือสาเหตุแท้จริงที่หลิวกุยมั่นอกมั่นใจว่า จะทำให้ทัพหลงเซี่ยงสามหมื่นนายพ่ายแพ้ยับเยิน ทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบงัน ไปอี้ที่ไม่เอ่ยแทรกอันใดยิ้มคืน ก่อนส่ายหน้าช้าๆจิ้นเป่าซื่ออดเอ่ยถามไม่ได้ เช่นนั้นกำลังเสริมของทัพม้าในเขตเหลียงโจว ต่อให้ไปถึงสมรภูมิทันเวลาแต่จะมีประโยชน์หรือ สีเว่ยสงเอ่ยอย่างจนใจ หากให้ข้าบอก คงต้องบอกว่า พยายามทำให้ดีที่สุด จากนั้นฟังลิขิตสวรรค์แล้ว ทุกคนในห้องเงียบกริบอีกครั้ง สีเว่ยสง ไม่ทราบด้วยเหตุใดจึงยิ้มอย่างเบิกบานใจ ไม่มีสีหน้าหดหู่ แต่ว่าหากเปลี่ยนเป็นใครบางคน ย่อมไม่คิดเช่นนี้แน่ เขาต้องบอกว่า ต่อสู้พ่ายแพ้ยังดีกว่ายอมแพ้ ไหวหรือไม่ไหว ต่อสู้ก่อนค่อยว่ากัน เมืองหูโถแห่งเหลียงโจว ภายในปากน้ำเต้า นอกเมืองชิงชางของหลิวโจว ชายแดนตะวันออกของโยโจว สี่สถานที่ของเปยเหลียงล้วนเกิดการรบพุ่ง